ใครเลี้ยงหมานี่ไม่อยากจะเก็บภาษีอีกใช่ไหมแล้วบางคนโวยพวกร้อนไม่จริงหรอกโอ้ยตายแล้วขนาดหมายังเสียภาษีเลย โอ้ยตายแล้วไอ้นี่ก็โดนเสียเนี่ยของใครเลี้ยงไว้เนี่ย
อ้าว
นี่น่าสงสารมันนะมันก็ฉลาดเนาะ
แต่แต่แต่เอาจริงๆนะเว้ยถ้าหมาเสียภาษีอ่ะ
อากาศร้อน มันอยู่หน้าเซเว่นเลยมันต้อง
มันก็โอเคนะ
อืม
ฉลาดนะ
เพราะว่าไอเคยเห็นว่าไอคนชนหมาแบบหมาที่แบบ
ขออาศัยแอร์หน่อยไม่มีตังค์เสียค่าแอร์
ไม่มีเจ้าของอ่ะ แล้วแบบใครจ่ายรัฐบาลต้องจ่าย
อืม
อ้าว มันก็ไม่ใช่ไงแล้วแบบ
เออเดี๋ยวนี้เมืองไทยอะไรก็
ไอ้เหี้ย
กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไม่รู้
แค่แบบเดือนเดือนละสองร้อย
เออออกนอกประเทศไม่รู้ว่าเปล่าวะ ไม่ฟังเขาเล่าว่าเขาบอกว่าเอาจริงนะอาจารย์ เออเด็กบอกเฮ้ยจริงเหรอจริงอาจารย์เอาจริง อ้าว ภายใต้บังคับดูมาตราสามเก้า หนูขีดเส้นใต้มาตราห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่จนถึงห้าแปดเลย ภายใต้บังคับ มาตราสามสิบเก้านะคล้ายๆกับมาตราประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหกหนึ่งหกเลย ขีดเส้นใต้เสร็จแล้ว คล้ายๆนะมาตราสามเก้าคล้ายๆแต่มาตราสามสิบเก้าเนี่ยคำว่าภายใต้บังคับมาตราพวกนี้ที่อาจารย์ให้ขีดเส้นใต้ มันคืออยู่ในหมวดว่าด้วยข้อยกเว้น ความรับผิดของผู้ขนส่งที่อาจารย์ให้ขีดเส้นใต้ห้าสิบเอ็ดจนถึงห้าสิบแปดเนี่ยนะแต่เขาไม่ได้เขียนถึงเพราะว่ามันไม่ครบทุกมาตรา มีห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกแล้วมันข้ามห้าเจ็ดไปข้อยกเว้น มันอยู่ในหมวดข้อยกเว้นความรับผิดของผู้ขนส่ง มาตราหกหนึ่งหกจำได้ไหม เขาบอกว่าผู้ขนส่งเนี่ยผู้ขนส่งจะต้องรับผิดถูกไหมคะจะต้องรับผิดอันนี้ทางบกนะจะต้องรับผิด ในการขนส่งก็ต่อเมื่อ ของสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้าใช่ไหมเว้นแต่ ข้อยกเว้นอยู่ข้างหลังใช่ไหม แต่ไอการขนส่งทางทะเลเนี่ยมันเอาข้อยกเว้นขึ้นก่อนแต่มันเขียนให้เนื่องจากข้อยกเว้นของเขามีเยอะกว่า การขนส่งทางบกกับข้อยกเว้นมีสามอันถูกไหมรับผิดสามยกเว้นสาม มันก็เลยเอาความรับผิดขึ้นก่อนแล้วก็ข้อยกเว้นสามต่อท้ายก็คือเว้นแต่จะเข้าข้อยกเว้นถูกไหมคะแต่อันเนี้ยมันมีข้อยกเว้นเยอะกว่าสามเยอะมากเลยมีตั้งแต่มาตราห้าสิบเอ็ด แล้วก็กระโดดมาตราห้าสิบเอ็ดมาตราเดียวสรุปแล้วแทบจะถึงห้าแปดก็คือห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าสิบแปด มาตราพวกนี้เป็นข้อยกเว้นแต่มันใช้ ทำให้หนูงงอาจารย์เลยให้หนูขีดเส้นใต้เพื่อให้หนูเข้าใจถอด square root ใหม่ มาตราพวกนี้เป็นมาตราข้อยกเว้นความรับผิดของผู้ขนส่งอาจารย์จะขออ่านใหม่นะ ถ้าไม่เข้าข้อยกเว้น ตามมาตราที่กล่าวมานี้ ผู้ขนส่งดูนะอาจารย์อ่านต่อเลยเห็นไหมถ้าไม่เข้าข้อยกเว้น ในมาตราพวกนี้ ผู้ขนส่งก็จะต้องรับผิดคือถ้าเข้าข้อยกเว้นก็ไม่ต้องรับผิดเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเพราะเขาไม่ใช้คำว่ายกเว้นเขาใช้คำว่าภายใต้ นั่นหมายความว่าภายใต้ถ้าไม่เข้าข้อยกเว้นผู้ขนส่งจะต้องรับผิดเมื่อความเสียหายอันเป็นผลจากการที่ของที่เขาได้รับมอบหมายจากผู้ส่งของขีดเส้นใต้สูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้ามีสามเด้งเขียนไว้บนหัวหนึ่งสองสามเหมือนกันเลย แต่ถ้าเหตุแห่งการสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้านั้นเออเขาขอโทษถ้าเหตุถ้าเหตุไม่ใช่แต่หมายความว่าการสูญหายเสียหายหรือส่งมอบชักช้าแล้วมาขีดเส้นใต้คำนี้ได้เกิดขึ้นในระหว่างที่ของอยู่ในความดูแลของตนของตนก็คือของผู้ขนส่งคำว่าของอยู่ในความดูแลและและช่วงเวลาไหนอาจารย์สตาร์ทตั้งแต่เมื่อไหร่อยู่ในความดูแลของผู้ขนส่งคำว่าของตนคือของผู้ขนส่งมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่สิ้นสุดลงเมื่อไหร่อาจารย์ดูวรรคสอง เพื่อประโยชน์แห่งมาตรานี้ ให้ถือว่าขีดเส้นใต้ให้ถือว่าของอยู่ในความดูแลของผู้ขนส่งแปลว่าวรรคสองเป็นตัวอธิบายคำว่า วรรคสองเป็นตัวอธิบายคำว่าในระหว่างที่ของดังกล่าวอยู่ในความดูแลของตนในวรรคหนึ่งทันไหม กฎหมายให้นับตั้งแต่เวลาที่ผู้ขนส่งรับของไว้จากผู้ส่งของ แต่ถ้าผู้ส่งของไม่มาส่งเองให้ตัวแทน messenger มาส่งได้ไหมได้หรือจากตัวแทนของผู้ส่งของหรือจากเจ้าหน้าที่บุคคลใดๆของคุณก็ได้นะที่ท่าเรือตรงนั้น ขีดเส้นใต้จนถึงเวลาที่ผู้ขนส่งส่งมอบของนั้นณท่าเรือปลายทางตามมาตราสี่สิบ ส่งแบบไหนถึงจะเรียกว่าส่งขีดเส้นใต้คำว่า จนถึงเวลาที่ผู้ขนส่งมอบของณท่าเรือปลายทางหรือที่หมายปลายทางตามที่กำหนดไว้ในมาตราสี่สิบซึ่งตรงนี้มาตราสี่สิบเป็นตัวอธิบายคำนี้หน้าที่ของผู้ขนส่งจะสิ้นสุดลงถ้าของเสียหายหลังจากนี้ผู้ขนส่งไม่เกี่ยวนะ ไปเรียกเอากับนายท่าการท่าเอาเองไม่เกี่ยวมาตราสี่สิบ ในกรณีดังต่อไปนี้ให้ถือว่าได้ส่งมอบของหนึ่ง ค่ะหนึ่งเนี่ยตรงตรงตัวคือส่งให้กับมือผู้รับตราส่งเลยอันนี้จบข่าว อนุหนึ่งจบข่าว ส่งให้ถึงมือเลย สอง ในกรณีขีดเส้นใต้ไม่ผู้รับตราส่งไม่มารับของคือบอกแล้วอ่ะไม่มารับของไม่มารับของทำไงผู้ขนส่งจะเอาวางที่สำนักงานวางทรัพย์เหรอโอ้ยทะเลนะเรือเขามาจอดทอดสมอเรือเนี่ยเขาก็เสียค่าภาษีในการทอดสมอด้วยเหมือนภาษีสนามบินนะ เออจอดนอนนานแค่ไหนก็นั่นคนถ่ายสินค้าขึ้นตุ้ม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 เอาสลิงมาแล้วก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์วาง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 บอกให้มารับไม่มารับก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเรือเขาก็ต้องทอดดึงสมอขึ้นแล้วก็ต้องไปที่อื่นแล้ว เพราะว่าตอนนี้มาส่งแค่นี้เมืองไทยเขาจะต้องไปที่อื่นแล้ว ผู้ขนส่งก็ได้จัดการอย่างหนึ่งอย่างใดตามที่กำหนดไว้ในสัญญารับขนก็คืออาจจะบอกว่าคู่สัญญาจะตกลงกันไว้หรือเป็นไปตามที่กฎหมายบังคับว่าจะต้องเอาปล่อยไว้หรือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันณท่าเรือปลายทางที่เขียนไว้กว้างๆก็คือส่งให้กับเจ้าหน้าที่นั่นแหละให้เจ้าหน้าที่การท่าเนี่ยเก็บเอาไว้ อันที่สองกับอันที่สามเหมือนกันสิ่งที่ต่างกันก็คืออันที่สองมีการบอกกล่าวผู้รับตราส่งแต่ผู้รับตราส่งไม่มารับอันที่สามเนี่ยก็คือไม่ได้มีการบอกกล่าวเพราะอาจจะเป็นใบตราส่งแบบผู้ถือ เพราะใบตราส่งแบบผู้ถือเนี่ยใครก็ตามแต่ถือใบตราส่งมาเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้แลกใบรับของแล้วก็ปล่อยของออกไปเลย ใช่ไหมอันที่สามก็เป็นผู้ขนส่งได้มอบให้แก่เจ้าหน้าที่เลย ก็ไม่มีการบอกกล่าว เพราะมันเป็นใบตราส่งแบบผู้ถือใครมีใบตราส่งก็มารับของได้เลยที่ปลายทางเจ้าหน้าที่ก็ปล่อย ถ้าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ปลายทางนั้นน่ะเจ้าหน้าที่การท่ารับไว้เรียบร้อยแล้วก็เก็บเอาไว้ในโกดัง แล้วเก็บเอาไว้เนี่ย เกิดมันมีการระเบิดเพราะว่าเนื่องจากว่าท่าเรือเนี่ยมันเป็นแดดเปรี้ยงเลยเกิดไม่ได้เอาเอาไอ้ตู้คอนเทนเนอร์เนี้ยเข้าไปอยู่ในห้องเย็นไม่ได้ดูว่าเขาแปะไว้ว่าเป็นวัตถุไวไฟหรือว่าเป็นของที่มันอาจจะเสียหายได้มันก็อยู่ในความเย็นอย่างเงี้ยแล้วก็วางแล้วก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นน่ะเกิดมันแตกฟุ้งกระจายขึ้นมาอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่การท่ารับผิดชอบแล้วนะผู้ขนส่งไม่เกี่ยวแล้วนะ
วัตถุลอยไฟ
หน้าที่ก็สิ้นสุดแล้วเจ้าหน้าที่เซ็นรับเรียบร้อยแล้วอ่ะเออถ้าของเสียหายปุ๊บผู้รับตราส่งก็ต้องไปฟ้องเอากับการท่า
เคี้ยวเหี้ยอะไรดังโก๊ะสัตว์โลก
มาตราสี่สิบเอ็ดดูไว้นิดหนึ่งคำว่าชักช้าเขาขยายความ
ไม่ได้แดกหรอก
ชักช้าเนี่ยหมายถึงว่าอะไรบ้าง ในกรณีที่กำหนดเวลา ไม่มาส่งภายในกำหนดเวลา อันที่สองไม่กำหนดเวลาแต่ว่าไม่มาส่งภายในเวลาอันควรคือจากประเทศนี้มาประเทศนี้ก็ควรจะถึงในช่วงเวลานี้ มาตราสี่สิบสองจำไว้นิดหนึ่งว่า
เห็นพี่อันนี้
ถ้าเวลาได้พ่วงล่วงพ้นไปแล้วไม่น้อยกว่าหกสิบวัน
เอาง่ายๆมึงทำของมึงก็ได้ คนเรื่องมากอะ
นับแต่วันที่สิ้นกำหนดส่งมอบหรือกำหนดเวลาอันควร
คนเรื่องมาก ทำเองก็อยู่ๆเขามาถามเราเว้ยบอกว่า ได้คุยกับไทเกอร์ไหมก็บอกเออก็คุยกันในไลน์ใช่ป่ะ
คำว่ากำหนดเวลาอันควรนี่หมายความว่า
แบบเบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ได้ค่อยได้โทรเพราะจำไม่ได้ไม่ได้เมม
เป็นไปตามที่ เวลาที่มันควรตั้งแต่ในสามสิบสองคือเวลามันไม่ไม่นิ่งใช่ไหม
ก็ พี่แกก็บอกเออขอเบอร์ไทเกอร์หน่อยก็บอกเดี๋ยวทักไลน์ให้ก็ได้ก็
บุคคลผู้มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าสินไหม
เนี่ย
จะมารับมอบของและเรียกค่าเสียหายอันเป็นผลมาจากการส่งมอบชักช้าหรือจะเรียกค่าสินไหมทดแทนก็มี
ไอ้ แต่ว่าไอ้ไอ้ไทเกอร์กับไทเกอร์กับตู่อะ มันได้ยินมันบอกว่า
ว่าสินค้านั้นได้สูญหายโดยสิ้นเชิงก็ได้
อาอาทิตย์ที่แล้วมันก็มาแต่พี่ยังไม่มา ก็บอกงั้นก็ผมเดี๋ยวก็ได้
แต่จะต้องบอกกล่าวไป แต่จะต้องรอให้เวลาล่วงพ้นนะ
ที่อะไรของพี่แกก็ไม่รู้โดนหมากัดไง
ดูนะ เวลาล่วงพ้นไปไม่น้อยกว่า หกสิบ วันนะ ให้เอามาตรา หกร้อยยี่สิบเจ็ด มาใช้ด้วย เอ้ย หกร้อยยี่สิบเจ็ด เอ้ย ขอโทษ อ๋อ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ให้รู้เอาไว้ว่าจะต้องรอให้ล่วงพ้นไปแล้ว ไม่น้อยกว่า หกสิบ วัน ดูมาตรานี้นิดหนึ่ง อายุความมาตรา สี่สิบหก อายุความเขียนว่ามาตรา สี่สิบหก อายุการใน อายุความในการฟ้องร้องกฎหมายบอกว่าให้ฟ้องภายใน หนึ่ง ปี ถ้าไม่ฟ้องภายใน หนึ่ง ปีก็อายุความก็เป็นอันขาดไป มาตรา สี่สิบเจ็ด เขียนเอาไว้นะ เรื่องสละอายุความ